สวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านวันนี้พบกับบังหมานผานโต๊ะนะครับใครที่เล่นบาคาร่าอยู่คุณต้องดูคลิปนี้ของบังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าการเอาชนะบาคาร่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับในคลิปนี้บังจะมาแฉ5ประเภทของนักพนันที่เว็บพนันชื่นชอบและ10ประเภทของนักลงทุนครับที่เขาสามารถเอาชนะบาคาร่าได้เขามีเทคนิคอย่างไรโปรดติดตามชมได้เลยครับ บังนะครับผมมีโอกาสได้ไปคุยกับเจ้าของเว็บพนันมาหลายคนพวกเขาเหล่านั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าจากสถิติที่ผ่านมานั้นผู้คนมากกว่า 95% ครับได้ตกหลุมพรางในการเป็นนักพนันซึ่งถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งในประเภทที่บังจะกล่าวถึง แสดงว่าคุณกำลังติดกับดักอยู่นะครับผมเรามาถึงเลยครับ5ประเภทของนักพนันนะครับที่เว็บพนันชื่นชอบ1ครับหัวร้อนครับแพ้แล้วอยากได้คืนเสียแล้วอยากได้คืนนี่คือหนทางสู่หายนะชัดๆครับผมไม่ว่าคุณจะเก็บกำไรมากี่วันคุณจะแพ้เขากลับไปในวันเดียวอย่างแน่นอนครับ2นะครับผมการเล่นแบบสเปะสปะชอบไม้ไหนลงหนักไม้นั้นไม้ที่น้อยแต่คุณกลับลงถูกนะครับผมเพราะคุณไม่ได้แทงถูกทุกตาและคุณไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าตาไหนจะถูก ไอ้คำว่ามั่นใจนี่แหละครับหมดตัวมานักต่อนักแล้วโอเคไหมครับอีก3ประเภทนั้นบังขอเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันทีนี้ให้ทุกคนคิดเลยครับจะเหลือคนเพียงแค่ 5% เท่านั้นที่เขาประสบความสำเร็จและเอาชนะเว็บพนันได้ถ้าคุณเป็นเว็บพนันคุณจะกลัวหรือไม่ครับ และในวันนี้ครับบังได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่เก็บสถิตินิสัยเทคนิคการเล่นของ 5% นั้นว่าทำไมเขาถึงเอาชนะบาคาร่าได้ทำไมเขาถึงเป็นส่วนน้อยที่สามารถประสบความสำเร็จในวงการบาคาร่าจากที่บังฟังนักสถิติพูดมานะครับบังสรุปได้ครับมาประมาณ10ประเภทครับตั้งใจฟังสิ่งที่บังจะบอกให้ดีนะครับทุกท่านเพราะมันคือความสำเร็จและเคล็ดลับที่คุณจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับผม อย่างแรกเลยครับหลักการที่สำคัญที่สุดนะครับผมที่เขาบอกบางบาก็คือว่าเขาเหล่านั้นใช้วิธีการเดินเงินครับเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและความเสี่ยงน้อยที่สุดครับผมหลักการเดินเงินในโลกนี้เนี่ยมีมากกว่า11รูปแบบนะครับจากที่บังเคยศึกษามาถ้าคุณอยากรู้ว่าการเดินเงินคืออะไรคุณต้องทักหาบังมาครับผมอย่างที่2ครับผมไม่มีใครเอาชนะบาคาร่าได้ด้วยการเล่นทั้งวันครับ จากสถิติที่ผ่านมานั้นคนที่เอาชนะบาคาร่าได้ใน1วันน้อยที่สุดนะครับคนที่ใช้เวลาน้อยที่สุดคือ2นาทีครับแต่เขาชนะติดต่อกันเป็นเวลา30วันครับผม สูงสุดในการเล่นของคนที่เอาชนะได้เนี่ยไม่เกิน30นาทีครับผม ฉะนั้นนะครับ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นผู้ชนะ 5% ที่บังพูดถึง คุณอยากอยู่ฝั่งผู้ชนะนะครับผมอยากศึกษาเทคนิคต่างๆ ที่บังได้รวบรวมเอาไว้ทั้งหมด เพียงแค่คุณทักบังมาครับ คุณไว้ใจให้บังเป็นผู้นำครับ ความสำเร็จจะอยู่ตรงหน้าคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าการเอาชนะบาคาร่านั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โอเคนะครับ ทีนี้หลากหลายท่านครับ เคยถามบังมาทำไมบังหมานต้องแนะนำให้เล่นเว็บเดียวกันครับ มาครับ เดี๋ยวบังจะชี้แจงแถลงไขในคลิปนี้เลย บังเชื่อว่าหลายท่านครับ เคยเจอกับเว็บที่ไม่ดีมาครับ เล่นได้แต่ไม่ได้ถอนนะครับ โดนโกงเป็นว่าเล่นครับ ในประเทศไทยยังมีเว็บเหล่านั้นอีกเยอะมากๆครับ ส่วนใครที่ยังไม่เจอบังก็ยินดีด้วยครับ แต่หลากหลายท่านเขาไม่ได้โชคดีเหมือนคุณ บังเลยอยากให้สมาชิกทุกคนที่ไว้ใจบัง เล่นได้ต้องได้ถอนครับ คุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหม เล่นเสียไม่เจ็บใจเท่าเล่นได้แต่ไม่ได้ถอนครับ โอเคนะครับผม นี่คือเหตุผลว่าทำไมบังถึงกล้าไว้ใจเว็บนี้ เพราะบังได้ไปเจอกับตัวตนของเจ้าของเว็บมาแล้วโดยตรงนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน สุดท้ายนี้ครับมีคำถามหนึ่งครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลย ที่เขามักจะถามบังมา ว่าบังหมานได้อะไรจากการทำแบบนี้ วันนี้บังขอบอกครับ ถ้าวันหนึ่งคุณอยู่ในจุดที่บังยืน คุณมีเงินใช้จนใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด คุณจะรู้ครับว่าการแบ่งปันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การเป็นคนแนะนำให้คนอื่นประสบความสำเร็จนั้นมีค่ายิ่งนักครับ วันนี้บังอยากให้ทุกคนเลิกเป็นนักพนัน แล้วหันมาเป็นนักลงทุน มองมันให้เป็นการลงทุนนะครับ ทุกคนที่เล่นบาร์อยู่นั้นก่อนหน้าที่คุณจะเจอบัง คุณก็เล่นอยู่แล้วครับ แต่ในวันนี้ขอแค่เพียงคุณกล้าทักมาหาบัง บังจะเพิ่มโอกาสในการเอาชนะให้คุณทันที และบังจะสอนคุณด้วยตัวของบังเองครับ สำหรับวันนี้บังขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ